ในการค้างค่างวดเนี่ยค่ะเขาจะคิดได้หนึ่งรอบหนึ่งรอบก็คือหนึ่งเดือนนะคะได้แค่ห้าสิบบาทนั่นคือค้างหนึ่งงวดนะคะหนึ่งงวดห้าสิบ สองงวดหนึ่งร้อย สามงวดก็หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะแต่ทั้งรอบเนี่ยนะคะก็คือคิดสูงสุดได้ไม่เกินสี่ร้อยบาทนี่คือกฎหมาย สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะดาวจะมาให้คำตอบกับประเด็นคำถามนะคะที่เพื่อนๆถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการเช่าซื้อรถยนต์แล้วก็มีค่าติดตามทวงถามหรือการจ่ายค่างวดรถที่ล่าช้าแบบไหนที่เรียกว่าล่าช้านะคะแต่ก่อนที่ดาวจะเข้าสู่เนื้อหานะคะดาวต้องขอให้เพื่อนนะคะเช่นเคยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะค่ะสำหรับคำถามแรกของดาวนะคะก็คือคำถามที่ว่าเงินเดือนออกวันที่สามสิบแต่ดิวในการจ่ายคือวันที่ยี่สิบถือว่าล่าช้าไหมคำตอบนี้นะคะดาวคิดว่าเพื่อนๆเองก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่าตามกำหนดสัญญาเช่าซื้อนะคะได้มีการระบุไว้ชัดเจนว่าจะต้องจ่ายในวันที่ยี่สิบนั่นหมายถึงครบกำหนดมันก็คือวันที่ยี่สิบตามดิวค่ะแล้วพอเพื่อนๆเนี่ยเงินเดือนออกวันที่สามสิบแล้วไปจ่ายวันที่สามสิบมันก็ย่อมต้องเป็นการจ่ายที่ล่าช้าอยู่แล้วค่ะเพราะว่ากำหนดคือวันที่ยี่สิบแต่เราไปจ่ายวันที่สามสิบแน่นอนว่ามันคือการเลื่อนระยะเวลาโดยที่ตัวเราเองเป็นคนเลื่อนเองค่ะมันก็ถือเป็นการผิดสัญญาเช่าซื้ออย่างหนึ่งค่ะคำถามต่อมานะคะคำถามที่สองในเรื่องนี้นะคะก็คือว่าเมื่อเราล่าช้าแล้วเนี่ยมันจะมีค่าล่าช้าประมาณเท่าไหร่ค่าปรับเท่าไหร่ดาวต้องบอกอย่างนี้นะคะว่ามันก็จะมีดอกเบี้ยเนาะซึ่งธนาคารเขาก็จะคิดตามวันที่มันมีการเลทนั่นแหละค่ะดอกเบี้ยคิดได้วันละหนึ่งดอกนะคะดังนั้นเขาก็จะคิดตามอัตราที่ค้างชำระสมมติว่าค่างวดรถมันคือ เจ็ดพัน เนาะไม่ได้มีค่าภาษีนะเขาจะคิดดอกเบี้ยได้ใน เจ็ดพัน เป็นดอกเบี้ยผิดนัดนะคะตามกฎหมายใหม่ก็คืออัตราร้อยละห้านับจากวันที่ผิดนัดก็คือจะนับไปสมมติว่า เจ็ดพัน บาทก็ต้องมาหาละค่ะว่ามันคือดอกเบี้ยเท่าไหร่เนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องจ่ายคราวนี้นอกจากไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะมีค่าทวงถามค่ะซึ่งค่าทวงถามเนี่ยนะคะก็จะมีประกาศของคณะกรรมการกำกับการทวงหนี้นะคะซึ่งระบุไว้ชัดเจนว่าในการค้างค่างวดเนี่ยค่ะเขาจะคิดได้หนึ่งรอบหนึ่งรอบก็คือหนึ่งเดือนนะคะได้แค่ห้าสิบบาทนั่นคือค้างหนึ่งงวดนะคะหนึ่งงวดห้าสิบ สองงวดหนึ่งร้อย สามงวดก็หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะแต่ทั้งรอบเนี่ยนะคะก็คือคิดสูงสุดได้ไม่เกินสี่ร้อยบาทนี่คือกฎหมายที่เขาประกาศออกมาใหม่ดังนั้นถ้าเราค้างค่างวดรถเนี่ยเขาจะมีค่าทวงถามเนาะค่าทวงถามก็คือจะคิดได้ไม่เกินสี่ร้อยบาทแล้วจะคิดได้ก็ต่อเมื่อค้างค่างวดเกินหนึ่งงวดขึ้นไปคำถามที่สามนะคะถ้าสมมติว่าเราจ่ายไม่ไหว แล้วเราเอารถไปส่งคืน เราจะต้องจ่ายส่วนต่างไหมคำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะเราต้องแนะนำอย่างนี้ว่า โดยธรรมดาธนาคารนะคะเขาก็จะมีวิธีการในการจัดการเหมือนล่าสุดที่ดาวรู้มานะคะก็จะมีธนาคารแห่งหนึ่งที่เขาก็เลี่ยงในเรื่องของสัญญาเช่าซื้อเนาะมันก็จะมีการระบุว่ามีการเช่าซื้อต้องจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยเป็นจำนวนเช่าซื้อทั้งหมด วันหนึ่งตัวลูกความก็รถไปคืนนะคะ พอรถไปคืนเนี่ยด้วยความที่ธนาคารน่ะนะคะเขาก็กลัวว่าเขาจะไม่สามารถฟ้องเรียกส่วนต่างได้ ในวันทำสัญญาค่ะเขาก็ทำสัญญาเช่าซื้อแล้วก็สัญญากู้ยืมเงินในวันเดียวกัน คราวนี้มันก็จะมาพูดเรื่องนิติกรรมสัญญา ซึ่งเป็นอะไรที่รายละเอียดเยอะมาก แต่เราจะไม่พูดถึง เราจะบอกอย่างนี้ว่า ในเมื่อทำสัญญาสองอย่างแต่มีจุดประสงค์เดียวมันก็คือจุดประสงค์เดียวค่ะ ก็คือการเช่าซื้อ คราวนี้พอเราคืนรถไปตามหลักแล้วเขาก็จะมีหนังสือมาให้เราเซ็นนะคะว่า ในส่วนของนำรถออกขายทอดตลาดได้เงินไม่ครบตามสัญญา ตัวผู้เช่าซื้อยินดีจะชำระเงินทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราไม่เซ็นนะคะเขาก็คงไม่รับรถคืนจากเราเนาะมันก็จะเป็นปัญหา ดังนั้นไอ้คำถามว่าส่วนต่างต้องจ่ายไหมเราต้องบอกว่าตามสัญญามันใช่ค่ะต้องจ่าย แต่ถ้าดูตามหลักการในเรื่องของการต่อสู้คดีเนี่ยมันสามารถที่จะให้ทนายความนะคะ ยื่นคำให้การโดยใส่รายละเอียดในเรื่องของการทำสัญญาเช่าซื้อ มีการยุติไปด้วยอะไรค่ะ มันก็จะมีเหตุ ดังนั้นคำแนะนำข้อนี้ของดาวคือ ในเมื่อมันจะมีส่วนต่างอยู่แล้ว เพื่อนๆควรจะต้องจ้างทนายความเพื่อที่จะสู้คดีในส่วนต่างนะคะ เพราะว่าดาวก็ทำมาหลายเคสนะคะ บางเคสก็ไม่ได้จ่ายเลย บางเคสก็ได้จ่ายหลักพันอะไรเงี้ยจากฟ้องมา สองแสน สามแสนนะคะ มันเป็นเรื่องของการสู้คดีนะคะ เพื่อนๆก็คงจะต้องรู้คำตอบว่าไม่ต้องจ่ายส่วนต่างได้ไหม ไม่ใช่ เพราะว่ามันจะมีสัญญาที่เราทำไว้กับเขา แต่กรณีที่เราจะไม่ต้องจ่าย เราก็ต้องให้การในคดีนั่นเองนะคะ ดังนั้นไอ้คำถามนี้ก็คือดาวการันตีไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะจ้างทนายสู้คดีคุณหรือเปล่า ถ้าคุณไม่สู้ก็เท่ากับว่าคุณก็รับตามที่เขาฟ้องมาก็แค่นั้นค่ะ ค่ะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในเรื่องของการเช่าซื้อเนี่ยที่ดาวอธิบายคำถามแล้วก็ตอบคำถามมาเนี่ยเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย เมื่อได้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาว อยากจะทราบอะไรคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรืออยากจะปรึกษาดาว แนวทางการทำคดีหรือการจะสู้คดีหรือเตรียมตัวอย่างเงี้ยก็สามารถนัดเวลาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ หรือมีการ inbox ไปที่แฟนเพจนะคะ Modern Law เพื่อที่จะถามแอดมิน แอดมินจะให้ความรู้เบื้องต้นกับเพื่อนๆได้นะคะสำหรับวันนี้ดาวต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ